สวัสดีครับ Tep วิ่งชีพนะครับ วันนี้เรามาเที่ยว 300 ยอดครับ ก็เลย ถือรองเท้าติดมือมาด้วยนะผมวิ่งบนหาดครับ พอดีมันค่อนข้างจะแฟลตแล้วก็เรียบดีมาก คือรองเท้าคู่นี้ผมไปวิ่งจบ มาราธอนที่เขาค้อมาแล้วนะครับ ก็คือได้ลองทั้งแบบว่า ทางดำเนาะ ทางคอนกรีต ดิน แล้วก็วันนี้ได้มาเจอสระอีกก็รู้สึกว่าได้ทดสอบพื้นที่หลากหลายมากเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะวิ่งให้ดูคร่าวๆครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อใน สตูดิโอนะว่า เป็น full review ของ Next% 3 เนี่ย คะแนนจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนาะ ตามกันต่อได้เลยครับ กลับมาแล้วครับ เราวันนี้มาเข้าสู่โหมด ทำ full review นะครับ กับ Next% 3 นะ ผมจบมาแล้ว 1 มาราธอนครับที่เขาค้อ ก็ได้เจอทั้งยางมะตอย คอนกรีต ดินลูกรัง แล้วก็มาเจอทรายนะ ก็ถือว่าผมได้ทดสอบ เต็มที่ละ แล้วก็ได้เค้นศักยภาพของรองเท้าออกมาแบบได้เต็มเหนียวแล้วแหละ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำแบบ full review นะครับ ก็คือเจาะลึกทุกส่วน ในรายละเอียดว่าสิ่งที่ผมให้คะแนนตอนแรกอะ <coughs> ตอนทำ first run กับตอนเนี้ย มันแตกต่างไหม มันชอบมากขึ้นหรือว่าชอบน้อยลงเนาะก็เดี๋ยววันนี้จัดเต็มเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ upper นะครับ คือรุ่นนี้ใช้ Flyknit นะครับ แต่ว่าถ้าใครเคยใช้ Nike มาตั้งแต่รุ่น 4% Flyknit จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ตัวนั้นจะเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบว่าผ้าถักจริงๆนะ แล้วมันจะมีความยืดหยุ่นสูงเนาะ แต่ข้อเสียของ 4% คือมันจะค่อนข้างจะทึบ แล้วก็อมเหงื่อ เพราะฉะนั้นมันระบายอากาศไม่ค่อยดีนะ แต่คู่นี้แตกต่างไปนะครับ ก็คือ ตัว material เนี่ย ผมว่ามันเป็นกึ่งๆ ใยสังเคราะห์นะ แล้วก็การถักทอเนี่ยค่อนข้างจะ เน้นสร้างแบบ รูมหาศาลเลยครับ ด้านหน้าคือโล่งเลย รูเยอะมากเนาะ แล้วก็ ส่วนด้านข้างก็จะมี texture แบบอื่น เพื่อให้มันมีความทนทานอะไรเงี้ย คือถ้าผมมอง เปรียบเทียบกับรองเท้าที่ผมเคยใช้นะครับ คือถ้าดูโครงสร้างเนี่ย texture ของการถักเนี่ย คล้ายๆกับคู่นี้นะ เอาต้านะครับ Escalante Racer นะครับ เป็นตัวแรงเลยนะ ตัว Zero Drop ก็เอาง่ายคือครับ คือใส่เข้าไปนี่คือแบบโล่งเลย ก็คือลมเข้าง่าย ระบายอากาศง่ายด้วย เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมเจอมาตอนวิ่งมาราธอนที่เขาค้อเนี่ย มันดีจริงครับ วิ่ง 45K เนี่ย ไม่รู้สึกว่ารองเท้าเปียกเลยนะ คือ แม้กระทั่งเราแบบว่าเอาน้ำมาราดตัวใช่ไหมเวลาวิ่ง ระยะทางไกลๆเนี่ยมันร้อนแล้วก็ราดตัว แต่วิ่งไปสักพักรองเท้าก็แห้งนะ พอเข้าเส้นชัยมาก็รู้สึกว่าเท้าแบบ ไม่เปียก เพราะฉะนั้นเรื่องการระบายอากาศเนี่ยผมให้คะแนนสูงมากครับ ผมให้ เต็ม 5 คะแนนเลยครับ คือตอนแรก ตอน first run ผมให้ 4.5 นะ ตอนนี้ผมให้ 5 คะแนนให้คะแนนเต็มเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวมาต่อเรื่องการสวมใส่ว่าใส่สบายไหม คือ ผมว่าพอเราใช้ไปสักพัก พอเราวิ่งไปสักพักเนี่ย เป็น100โลเนี่ย มันเริ่มเข้าเท้าเราครับเนาะ แล้วก็ upper มันขยายได้นิดนึง คือมันอาจจะไม่ยืดหยุ่นสูง แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยเขาทำแบบว่าทั้ง สูงขึ้นก็คือใหญ่ขึ้นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะ ด้านข้างเนี่ย แล้วก็ความสูงด้วย เพราะฉะนั้นมันจะมีช่องว่างด้านหน้าเยอะมาก คือผมใส่วิ่งมาราธอนที่เขาค้อทั้ง downhill ทั้งวิ่งแรงก็ไม่มีการเสียดสีหน้าเท้าเลยดีมาก เท้าผม สะอาดหมดจดไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีเล็บม่วงไม่มีอะไรเลย ถือว่าดีมากนะ เพราะฉะนั้น ใส่สบายจริงครับรุ่นนี้นะ ผมให้คะแนนเรื่องการ สวมใส่สบายไหมนะผมให้ 4.5 คะแนนครับ ถือว่าเพิ่มขึ้นนะ ตอนแรกให้ 4 คะแนนก็เพิ่มมาอีก 0.5 คะแนนครับ โอเค แล้วก็ไปต่อเรื่องการล็อกดาวน์การกระชับ เท้าเนี่ยว่ามันดีไหม คือรองเท้าคู่นี้ ถ้าใครเคยใช้รองเท้า Next% 1 มาเนี่ย จะรู้ว่าคู่นี้มันจะแน่นเอวคอดมาก แล้วก็ มันจะตึงๆด้านหน้าเท้านิดนึงเนาะ เพราะว่าผ้ามันเป็นแบบว่าพลาสติกเลย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คนจะ ต้อง up size ไปครึ่งไซส์เพื่อให้มันกว้างขึ้นนะ เพื่อให้ไซส์มันใหญ่ขึ้นนั่นแหละ เพื่อให้เราเท้าเราใส่ได้ แต่ผมไม่ได้ up size นะ ผมใส่ไซส์พอดีผมเพราะว่ารูปเท้าผมค่อนข้างจะเรียวอยู่ แต่พอมาคู่นี้ คือด้านหน้าก็กว้างขึ้นด้วยใช่ไหม แล้วก็มันก็ขยายผ้าก็ทำสูงขึ้นด้วย ตรงเอวคอดเนี่ย ถึงแม้โฟมที่เป็นเอาโซด้านนอกจะค่อนข้างจะเท่าเดิมนะ เทียบกับรุ่น1รุ่น2อะไม่ต่าง แต่ว่าด้านในครับโฟมมัน taper ขึ้นอย่างนี้นะ taper ขึ้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เท้าเราจะสามารถ ใส่ได้ง่ายกว่าเดิมว่าง่าย คือมันกว้างขึ้นนั่นแหละ ตรงกลางเท้ามันกว้างขึ้นมันก็เลยใส่ง่าย แต่ถ้าใครเคยใส่รองเท้าคู่นี้พอดีฟิตพอดีนะ มาใส่คู่นี้จะรู้สึกว่าเอ้ยมันหลวม เหตุผลทำไมว่า ต้องลดไซส์เนาะแต่ว่าความยาวเท่าเดิมนะผมเลือกที่จะไม่ลดไซส์เพราะว่า ผมเน้นว่าถ้าเท้าไม่ชนแล้วก็เหลือพอดีหนึ่งนิ้วโป้งเนี่ยผมก็จะรัด ข้างบนรัดเชือกให้แน่นเอาแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้น เรื่อง ล็อกข้อเท้าเนี่ยผมให้ กลางๆนะให้ 3.5 คะแนนครับต้องรัดเชือกช่วยนะ แต่อย่างน้อยคือด้านหลังมันแข็งแรงแล้วก็มันสูงเนาะ เพราะฉะนั้น feeling ว่าที่มันจะยกขึ้นยกลงไม่ค่อยมี แต่ต้องรัดเชือกแน่นๆ ไปต่อกันที่ midsole นะครับ midsole ยังใช้ของ Zoom X นะครับแล้วก็มีแผ่นคาร์บอนเต็มแผ่นนะครับ1แผ่น ก็ ความสูงด้านหลังให้มา 40เนาะด้านหน้า 32รองเท้าคู่นี้ดอก8นะครับมาตรฐานของ Super Shoe Nike นะ แล้วก็โฟมด้านหน้าเนี่ยจะใส่ได้มาเยอะขึ้นนะครับเพราะว่า เขาให้เอาโซได้บางลงเนาะเพราะฉะนั้นเขาสามารถยัดโฟมเข้าไปได้อีก เพราะฉะนั้นเรื่องความนุ่มเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีมากขึ้นกว่าเดิมนะกว่ารุ่น หนึ่ง คือเอาง่ายคือลงหน้าเท้าก็ feeling ดีกลางเท้าก็ feeling ดี ลงส้นเท้าก็ feeling ดีนะเพราะว่า มันมี cushion ทุกส่วนเพราะฉะนั้นตอนที่ผมวิ่งมาราธอนมาเนี่ยเขาค้อเนี่ยผมไม่รู้สึกสะท้านเท้าเลยนะอันนี้คือต้องยอมรับว่าเขาทำมาดีจริงเรื่อง cushion แต่ว่าถ้าถามว่านุ่มขนาดนี้ไหม ขนาด Vaporfly ไหมไม่ครับอันเนี้ยเต็ม5เนาะอันเนี้ยผมก็เลยให้คะแนนใหม่เป็น 4.5 นะครับ แล้วก็เรื่องความเด้ง ที่ผมบอกว่ามันไม่เด้งเท่า 1 2 เนี่ย คือจริงๆอ่ะมันเด้งพอๆกันแหละ แต่ว่าความรู้สึกว่ามันซิ่งไหมเนี่ย มันอาจจะซิ่งน้อยกว่า เพราะว่ามันมีความเชิด น้อยกว่า มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบว่า โรตัวแล้วก็ดีดส่งไปข้างหน้าได้ง่ายเนาะ มันค่อนข้างจะยากนิดนึง มันต้อง ลงแบบโดนจังหวะจริงๆ แล้วก็ด้วยแรงประมาณนึงให้โฟมมันยุบตัวแล้วก็โรแล้วก็เด้งไปเนาะ แต่ว่าถามว่า ถ้าเทียบกับมาตรฐานอีกแล้วคู่นี้ คือทุกอย่างเลยนะ อยู่ในนี้หมดเลย นุ่มเด้งเนี่ย นุ่มก็5 เด้งก็5นะ หมายถึงคะแนนเต็มนะ เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเทียบคู่นี้แล้วคู่นี้ ประมาณ 4.5 คะแนนครับ ก็เอาง่ายคือ เป็นรองนิดนึง แต่ว่า ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะผมว่าโฟมรุ่นนี้ทำมาค่อนข้างจะ โอเค คือไม่ว้าว เพราะว่าเราชินกับรองเท้า นุ่มเด้งมาเยอะแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Next 1 Alphafly 1 ใช่ไหม มาเจอคู่นี้คือก็ไม่ได้แตกต่างมาก แต่ข้อดีคือมันมี support ด้านหน้ามากขึ้น มันก็เลย วิ่งได้ไกลๆนะ นี่คือข้อดีของมัน ผมว่า ผมชอบนะสำหรับวิ่งมาราธอนเนี่ยชอบเลย ผมว่าเผลอๆระยะมากกว่ามาราธอนก็น่าจะดีนะ พวก ultra 60K 100K เนี่ยก็น่าสนใจนะรองเท้าคู่นี้ครับ เพราะว่าฉะนั้น โฟมผมก็ยังชอบครับ ไปต่อที่ outsole นะครับ outsole ของคู่นี้ ให้ชื่อว่า Waffle Design นะครับ ก็คือหน้าตาเหมือน Waffle แหละ คือ ดีครับดีมาก ผมวิ่งทั้งยางมะตอยคอนกรีตดินแล้วก็ทรายใช่ไหม เอาอยู่ทั้ง 4 พื้นผิวเลยครับ เกาะดีมากนะ อันนี้ต้องให้เขา แล้วก็ เรื่องดีไซน์นี่ผมว่ามาพอดีนะ คือใส่ให้ไม่เยอะมาก ก็คือจริงๆก็คือเหมือน Next 1แหละ คือมีด้านหน้าเต็มๆ แล้วก็ด้านหลัง แค่นี้ใช่ไหม แต่ว่าด้านหน้าทำได้ดีกว่าเดิมอีกก็คือ กัดเป็น ร่องเล็กๆ เหมือนวัฟเฟิลก็ยิ่งเบาอีก แล้วก็มี texture ผิวสัมผัสได้ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเรื่อง grip เนี่ยคือดีมากครับ ผมให้ 4.5 คะแนนนะครับ เรื่องการยึดเกาะถือว่าดีมาก แล้วก็เรื่องดีไซน์ผมก็ให้คะแนน 4.5 คะแนนครับ ก็คือ 2 เรื่องนี้เท่าเดิมครับ ตอนให้ครั้งแรกนะ คือถ้าผมไม่กลัวว่ารองเท้าจะพังนะ ผมจะเอาไว้วิ่ง trail แล้วครับคู่นี้นะ <laughs> ชอบมาก แต่ว่าคงถนอมไว้ใช้ถนนแหละเนาะ จะได้ใช้ได้นานๆ ไปต่อกันเรื่อง ride นะครับ เรื่องการขับเคลื่อนว่ามันวิ่งดีไหม feeling เป็นยังไงเนาะ เริ่มที่ feeling และการ control ครับ ผมให้ คือมันไม่ได้ซิ่งมากนะ ก็คือมันไม่ได้ซิ่งเหมือน Next % 1แต่มันไปได้เรื่อยๆครับ ก็คือถามว่ามันสั่งได้ไหมสั่งได้ ก็คือเร่งความเร็วได้ ลดความเร็วได้ downhill ก็โอเค uphill ก็โอเค ความรู้สึกคือผมให้ 4 คะแนนนะ ก็คือเท่าเดิม คือไม่ได้บอกว่าว้าวอ่ะ แต่ก็ไม่ได้แย่ ก็คือ อยู่ในมาตรฐานของเขาครับ ตรงนี้ผมให้คะแนน 4 คะแนน แล้วก็เรื่องไซส์เนี่ยมีประเด็นค่อนข้างจะเยอะครับ เพราะว่า คือมันมาตั้งแต่ Next% 1แล้วแหละว่า เอวคอดมากใช่ไหมแล้วก็หน้าเท้าค่อนข้างจะบีบ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่จะขยาย ไซส์รองเท้าไปอีกครึ่งไซส์ อย่างปกติใส่ 28 เซนก็ต้องเพิ่มเป็น 28.5 ใช่ไหมเพื่อไป compensate อ่ะเพื่อไป นั่นแหละครับว่าให้มันใส่ได้ พอไปใส่รองเท้าคู่อื่น ปรากฏว่าหลวม เพราะว่าเราเพิ่มไซส์ของ Next% 1เคสส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้ คือผมเน้นความยาวครับ เน้นความยาวของตัวรองเท้านะคือ เท่าเดิมก็คือผมใช้ 28.5 เซน แต่ว่าคู่นี้มันจะมีเรื่องความกว้างด้านหน้า แล้วก็ความที่มีพื้นก็คือง่ายๆคือเป็นห้องด้านหน้าห้องทั้งสูงทั้งกว้าง ฉะนั้นเท้ามันจะขยับเขยื้อนได้เยอะ แล้วก็ตรงกลางเท้าเนี่ยมัน taper ขึ้นเหมือนที่ผมบอกเรื่องการกระชับใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่ คนที่เท้าเรียวมากๆอ่ะมันจะหลวมรู้ feeling ว่าหลวมเลย แต่ข้อดีคือใครที่เท้าแบนเท้าใหญ่เนี่ย อาจจะใส่ได้พอดีมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องมาโดนรองเท้าบีบเนาะ เพราะฉะนั้นผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เราใช้เปอร์เซ็นต์ Next% 1เนี่ยเราเพิ่มไซส์ไหม หรือเรายอมทนให้รองเท้าบีบแล้วใช้ไปอย่างนั้น ก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่า ถ้าเป็นทั้งสองกรณีเนี่ย ผมว่า อาจจะต้องลดคนไอ้กรณีแรกอาจจะต้องลดไซส์ลงมานะก็คือ ให้ไซส์คู่นี้เล็กลงครึ่งไซส์มันจะใส่พอดี ส่วนคนที่สองที่โดนบีบอยู่ก็จะไม่โดนบีบเนาะ <laughs> ส่วนผมคือใส่รองเท้าคู่นี้พอดี ผมก็ใส่รองเท้าคู่นี้หลวมนิดนึง แต่ผมก็ไม่ได้เพิ่มไซส์นะ ผมใช้วิธี รัดเชือกให้แน่น แล้วก็ข้อดีคือรองเท้าคู่นี้ คือส้นมันสูง เพราะฉะนั้นโอกาสที่ส้นมันจะหลุดไม่มีนะ เพราะฉะนั้นผมก็เน้นรัดเชือกให้แน่นเอาแล้วกัน เพราะฉะนั้นเรื่องไซส์สำหรับผม ผมว่ามันคือตรงไซส์ของมันแหละ แต่ว่าคนที่เคยเพิ่มไซส์อาจจะมีปัญหานะเพราะฉะนั้นผมให้เรื่องไซส์4คะแนนครับ ไปต่อกันที่เรื่องน้ำหนัก น้ำหนักนี่คือต้องบอกว่าเป็นพระเอกเนาะ สุดๆครับ ไซส์ 10.5 US ผมชั่งได้ 201 กรัมครับ ก็ถือว่าเบาสุดๆละนะ เรื่องนี้ก็ให้คะแนนเต็ม 5 ไปเลยครับ อีกข้อหนึ่งคือเรื่องการลงเท้าว่ามันมั่นคงไหม วิ่งแล้วมันรู้สึกโคลงเคลงรู้สึก เท้าจะพลิกหรือเปล่า อันนี้ไม่เจอครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ค่อนข้างจะมั่นคง แล้วก็ ผมวิ่ง downhill ที่เขาค้อ วิ่งพื้น ตรงทรายทะเลครับเอียงๆหน่อย ก็โอเคเนาะผมว่าผมชอบนะ ถือว่า ลงเท้าได้สบายๆ ไปได้เรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเรื่องการ ความมั่นคงในการวิ่งผมให้ 4 คะแนนครับ สุดท้ายแล้วครับเป็นเรื่องของความคุ้มค่านะว่ามันคุ้มค่าไหมเนาะ เปิดด้วยเรื่องราคานะครับ ราคาที่ขายคือ 7,800 นะครับ 7,800 Super Shoe นี่ผมว่าก็คือทั่วไปนะ อย่างของ Adidas เนี่ยก็คือ 8,000 ใช่ไหม ของSaucony Endorphin Elite ก็คือ 8,990 ผมว่า 7,800 ไม่ได้เวอร์ครับ ถือว่ากำลังดี แต่ว่า ถ้าซื้อจริงๆนะ ลองไปหาซื้อในตามเพจหรือตามกลุ่มเนี่ย ผมว่า ราคาประมาณ 6,000 นิดๆครับ น่าจะซื้อได้แล้วแหละนะ เพราะฉะนั้นเรื่องราคาผมก็อิงจากราคา 7,800 นะครับ ราคา Official นะคือผมให้คะแนน 3 คะแนนครับ มาตรฐานของเรานะ ส่วนเรื่อง ความ ทนทานความคงทนเนี่ย ใช้ได้นานแค่ไหนเนาะ ตอนแรกผมให้กลางๆนะ ผมให้คิดว่าน่าจะใช้งานได้ประมาณสัก 400 โลเนาะคะแนนก็ประมาณ 3.5 คะแนน แต่ว่าพอใช้ไปสักพักเนี่ย109 โลเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันใช้ได้อีกนานเลยนะ ถ้าเราใช้แบบว่าทั่วไปนะไม่ได้ใช้แบบ รุนแรงมากไม่ได้ใช้แบบว่าไปวิ่ง trail อย่างเงี้ยผมว่าอย่างน้อยมี 500 โลน่าจะได้นะ ผมว่าผมเพิ่มคะแนนให้เป็น 4 คะแนนครับ เรื่องความคงทนนะ แล้วก็สุดท้ายเรื่องความวาไรตี้ของมันว่ามันใช้งานได้หลากหลายไหม อันนี้ผมว่าดีเลยครับ Easy ได้นะวิ่ง Easy ได้วิ่ง Long Run ได้ Tempo ได้ Interval ได้ แน่นอนไปแข่งได้เลยเนาะเพราะฉะนั้น ความวาไรตี้ของมันเนี่ยผมให้ 4 คะแนนครับ ถือว่าโอเคเลยนะ มาถึงบทสรุปแล้วครับ คะแนนรวมคือ 4.25 นะครับ ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากนะครับ สูงที่สุดแล้วนะ สูงเป็นอันดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าผมว่ามันมีจุดเด่น ที่ชัดมากนะแต่ละจุดเนี่ย ถึงแม้ว่ารวมกันแล้วมันอาจจะไม่ซิ่งหรือใส่ไม่มันเท่าเหมือน Next% 1แต่ผมว่ามันมีส่วนดี ที่หลากหลายนะ เพราะฉะนั้น พอรวมคะแนนออกมามันก็เลยได้เยอะนะ คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดรองเท้าคู่นี้คือมันใส่สบายครับ ใส่สบายมาก แล้วก็คิดว่ามันน่าจะทนกว่า Next 1นะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหารองเท้าที่แบบว่าใส่ซ้อมได้ ใส่แข่งได้ แล้วก็ใช้ได้ยาวๆนะ ผมว่า นี่คือ choice แรก ๆ ที่ต้องมองหาเลยครับ เนาะอันนี้ผมเชียร์เลยครับว่าดีจริง ก็ เดี๋ยวจะลองไปวิ่งมาราธอนที่เป็นว่าสนามแฟลต สัก หลายสนามเลยครับ เพราะว่าผมวิ่งมาราธอนภูเขามาละก็ได้ใช้งานเต็มที่แล้วแต่ว่าอยากลองแบบ speed เต็มๆว่า มันจะเค้นศักยภาพของมันได้ดีกว่านี้ไหมเนาะก็เดี๋ยว ยังไงถ้ามีเวลา มาอัปเดตอีกทีนึงหลังจากใช้งานแบบ speed มาราธอนเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมก็ถือว่ารองเท้าคู่นี้คือ อันดับหนึ่งครับ เยี่ยมมาก ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากไปลองใช้ผมว่า สามารถหาเลือกซื้อกันได้ครับ หาง่ายๆเลยนะ แล้วก็ราคาค่อนข้างจะโอเคด้วย ครับ ประมาณนี้วิดีโอนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ